สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข่าวดีค่ะ เจนมีตำแหน่งงาน เป็นตำแหน่งดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วย รายได้สูงถึง สามหมื่น บาท รับหลายอัตรามาฝากกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้สำหรับงานของตำแหน่งนี้นะคะ ทางเจ้าของบริษัทนั้นเขาให้เจนประกาศให้ เรามาดูรายละเอียดงานกันเลยค่ะ โดยทางบริษัท Health at Home จำกัดนะคะ อยู่แถวเขตประทุมวัน กรุงเทพมหานครค่ะ ประกาศรับสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะคะ หน้าที่หลักๆเลยก็มีหน้าที่ช่วยเหลือกิจวัตรประจำวัน เช่น มีการวัดความดันให้ผู้ป่วย มีจัดยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ มีการพาออกกำลังกายบ้าง พาสูดอากาศต่างๆนะคะ ก็คือดูแลผู้ป่วยนั่นเอง แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ใครที่เคยมีประสบการณ์หรือว่าสนใจงานประเภทนี้ ลองไปสมัครที่นี่กันดูนะคะโดยบริษัทแห่งนี้นะคะ จะอยู่แถวกรุงเทพมหานคร แล้วก็ครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับถึง ยี่สิบ อัตรา สวัสดิการคร่าวๆของทางบริษัทที่มอบให้นะคะ ก็จะมีการฝึกอบรมทักษะการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เงินเดือนนั้นจ่ายทุกสองสัปดาห์ค่ะ ส่วนค่าอื่นๆหรือว่าวันหยุดต่างๆ อันนี้สามารถไปตกลงกับทางบริษัทแล้วเขาจะแจ้งมาอีกทีนะคะส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ต้องการคนที่เคยมีประสบการณ์ดูแลญาติ หรือว่าเคยรับจ้างดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าคนป่วยติดเตียง คนป่วยมาก่อนนะคะ ต้องการคนที่มีประสบการณ์ อายุนะคะอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี แต่งานนี้นะคะเหมาะสำหรับเพศหญิงค่ะ เขาต้องการเพศหญิงนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ขอแค่ขยันอดทน เพราะบางทีต้องช่วยพยุงคนป่วยด้วยนะคะ ก็อาจจะใช้กำลังบ้าง ต้องมีความอดทนพอสมควรค่ะ ส่วนข้อใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ บริษัทจะอยู่แถวจามจุรีสแควร์ สามย่าน แขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หรือใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เจนได้อัปเดตให้นะคะ สามารถแอดไลน์ไปที่ ไลน์ ไอ ดี ที่เจนให้ตัวสีแดงๆนี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือใครนะคะจะโทรไปสอบถาม เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปให้ ให้โทรไปในช่วงเวลาทำการนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ไปรบกวนเขาด้วยนะคะ ให้โทรไปในช่วงเวลาทำการ ไลน์ก็เช่นกันนะคะ ให้ทักไปในช่วงเวลาทำการจะดีที่สุดค่ะ ก็สามารถแอดไลน์นี้ไปสอบถามหรือจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือใครนะคะสนใจงานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ